จากเด็กเกาะเล็กสู่จักรพรรดิฝรั่งเศส นโปเลียนเกิดที่เกาะคอร์ซิกา ปี 1769 เป็นชาวบ้านธรรมดา พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ชัดด้วยซ้ำ แต่ด้วยหัวที่เฉียบแหลม ความทะเยอทะยาน และวินัยแบบทหาร เขาค่อยๆไต่เต้าจากนักเรียนทหารจนกลายเป็นนายพล และสุดท้ายเขาเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส ถ้าโลกคือกระดานหมากรุก เขาเล่นเกมได้เหนือใคร เขาเปลี่ยนวิธีทำสงคราม เขาสร้างระบบกฎหมายใหม่ Napoleonic Code และทำให้ฝรั่งเศสกลายเป็นมหาอำนาจของยุโรปในเวลาอันรวดเร็ว แต่ทำไมจักรพรรดิถึงต้องถูกเนรเทศ เพราะความสำเร็จอาจกลายเป็นเงาใหญ่ที่กลืนใจคน นโปเลียนเริ่มทำสงครามไม่หยุด พาตัวเองไกลเกินจุดหมายเดิม การบุกรัสเซียในฤดูหนาว คือความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ ถามกลับ ถ้าคุณขี่ม้าเร็วเกินไป แล้วไม่ยอมลง คุณจะตกม้าเองไหม ในที่สุดเขาถูกจับ ถูกเนรเทศไปอยู่เกาะเอลบา ก่อนจะกลับมาได้แค่ไม่นาน แล้วพ่ายแพ้ที่วอเตอร์ลู จนต้องไปสิ้นชีวิตที่เกาะเซนต์เฮเลนา ข้อคิดจากชีวิตนโปเลียน 1. อย่าให้ความสำเร็จกลบเสียงภายใน เขาเคยฉลาด ใช้ยุทธศาสตร์ ใช้หัวใจ แต่ตอนหลังถูกลากโดยอัตตา 2. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด การรู้ว่าพอแล้วอาจยิ่งใหญ่กว่าการรู้ว่าทำยังไงให้ชนะ 3. คุณเป็นแม่ทัพในชีวิตของตัวเอง คุณเลือกได้ว่าจะรบแบบไหน และจะถอยเมื่อไหร่ นโปเลียนไม่ใช่แค่นักรบ เขาคือนักฝันที่จับดาบ เขาคือหลักฐานว่ามนุษย์ธรรมดาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่เขาก็เตือนเราด้วยว่า ความเก่งถ้าไร้ขอบเขต มันจะกลืนเราในที่สุด ดังนั้นถามตัวเองตอนนี้ คุณกำลังสู้กับอะไรอยู่ คุณกำลังจะไปไกลแค่ไหน แล้วเมื่อไหร่จะพอ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ